ราคาเต็มเกือบ 6 ล้าน พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ราคาโปรโมชั่น 4.9 ล้าน ฟรีค่าโอนพร้อมของแถมกว่า 200,000 บาท บ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่ พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 200 ตารางเมตร บนพื้นที่เกือบ 200 ตารางวา ย่านสันทรายแม่โจ้เดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวก จะน่าสนใจแค่ไหนเชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้พาทุกคนไปบ้านเพลินโครงการแทมมารินครับ ที่นี่เขามีบ้านราคาโปรโมชั่นที่น่าสนใจครับ จากราคาเต็มเกือบ 6 ล้านครับ เหลือเพียงแค่ 4.9 ล้านเท่านั้นครับ บ้านที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้เลยครับ บ้านประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คันนะครับ ตามนวันเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ เริ่มต้นจากชั้นล่างกันดีกว่าครับ ห้องโถงครับ เป็นห้องโถงแบบเพดานสูงนะครับ ลดความร้อนได้ดีเลยครับ และบ้านทั้งหลังที่เราเห็นเนี่ยติดมุ้งลวดให้เรียบร้อยครับ ส่วนนี้เป็นโซนทานข้าวครับ มีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถจะเป็นห้องนอนชั้นล่างได้ด้วยนะครับ หรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้ครับ ห้องครัวบ้างครับ ห้องครัวก็มี built-in แก๊สพร้อม hood ดูดควันให้เรียบร้อยครับ นี่แถมให้หมดเลยนะ ห้องน้ำชั้นล่างก็ไม่เล็กนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้เรียบร้อย พร้อมห้องเก็บของใต้บันไดครับ ขึ้นไปดูชั้นบนกันบ้างครับ ข้างบนก็ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนครับ อยากจะให้ดูห้องนอน master bedroom ก่อนครับ ห้องขนาดน่ารักมากที่สำคัญหันหน้าออกไปหาวิวแบบนี้เลยครับ ระเบียงก็กว้างขวางครับ แล้วคุณผู้หญิงก็ต้องชอบโซนนี้แน่นอนครับ วางตู้เสื้อผ้าพร้อมกับโซนแต่งตัวตรงนี้ครับกว้างๆเลยครับผม ห้องน้ำก็เหมือนเดิมครับน้ำว่านชอบมากของการที่ห้องน้ำเขาออกแบบมาดีครับ มีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็ใส่ tempered glass แยกโซนให้เรียบร้อยครับ ห้องนอนเล็กบ้างครับก็ไม่เล็กนะครับ สามารถจะวางเตียง6ฟุตได้สบายๆครับ แชร์ห้องน้ำกลางรวมกันตรงนี้ด้วยครับ ดูภายในบ้านครบแล้วมาดูด้านนอกบ้างครับ โรงจอดรถครับ สามารถจะจอดได้ถึง 2 คันสบายๆครับ แต่ที่ประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นที่นี้นะครับทุกคน <laughs> ที่ขนาด 189 ตารางวาครับ เอาไปให้สะใจนะครับ ปลูกบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลย <laughs> โครงการแทมมารีนเนี่ยอยู่ตรงสันทรายแม่โจ้ครับ สามารถจะเข้าได้ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะ เดี๋ยวในวันจะขึ้นแผนที่ให้นะครับ มาพูดถึงความประทับใจกันบ้างครับ โครงการน่ะมีความใส่ใจกับบ้านทุกหลังนะครับ ทั้งในส่วนของวิศวกรสถาปนิกที่มาดูแลครับ บ้านน่ะเป็นบ้านตอกเสาเข็มทุกแปลงนะครับ ได้ทีมงานมืออาชีพดูแลตั้งแต่ต้นจนจบอย่างเงี้ยสร้างความไว้ใจกับผู้ซื้อครับ โครงการที่นวันพาทุกคนมาดูเนี่ยบ้านขายหมดแล้วครับ เหลือแค่บ้านตัวอย่างหลังนี้แหละ และแว่วๆว่าเจ้าของโครงการน่ะก็ได้ขึ้นโครงการใหม่แล้วนะครับ เป็นบ้านสไตล์ English Cottage ไม่ไกลจากโครงการนี้นะครับไม่บอกอะไรไปมากกว่านี้แล้ว ถ้าสนใจกระซิบบอกเดี๋ยวนวันจะมารีวิวให้ฟังอีกทีครับ ถ้าบ้านไม่คุณภาพจริงเนี่ยไม่สามารถจะขึ้นโครงการติดๆกันได้แบบนี้เลยนะครับ ความประทับใจต่อมาคือราคาครับ ต่อให้ไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นนะว่านก็ยังรู้สึกว่านี่เป็นราคาที่สมเหตุสมผลครับ หนักไปทางคุ้มค่าของคนซื้อมากๆครับ อย่างบ้านหลังเนี้ยคนเงินเดือน 15,000 สองคนกู้ร่วมกันก็สามารถจะเป็นเจ้าของได้แล้วครับ ได้บ้านขนาดนี้แถมที่ดินเหลือขนาดนี้ สุดมากทุกคน ใครกำลังมองหาบ้านย่านสันทรายแม่โจ้ เดินทางเข้าออกสะดวกที่สำคัญราคาคุ้มค่าสุดๆนะว่านแนะนำเลยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ